สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอ้วนช่างเถอะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อ้วนช่างเถอะก็ไม่ได้ซ่อมรถนะครับอ้วนช่างเถอะก็จะพา FC ผู้สนใจงานช่างนะครับ มาติดตั้งแอร์นะครับ คราวนี้แอร์ไม่ใช่แอร์รถยนต์นะครับ แต่ว่า เป็นแอร์บ้านนะครับพอดี ช่วงนี้มันก็จะเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับพอดี อากาศก็ ที่บ้านเราตอนนี้อากาศก็เริ่มแย่แล้วนะครับ ความร้อนก็มาเต็มๆเลยนะครับ ทีนี้ก็เลยอ้วน ช่างเถอะก็จะพา FC เนี่ยมาติดแอร์ติดตั้งแอร์บ้านนะครับ พอดีที่บ้านของอ้วนช่างเถอะก็ แอร์มันเก่าแล้วกินไฟ เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นอ้วนช่างเถอะก็เลยจะติดตั้งแอร์ ตอนนี้ก็ได้แอร์มานะครับ เป็นแอร์ของมิตซูบิชิ นะครับเป็นของตันหยงนะครับแอร์ตัวนี้ก็13,000 BTU นะครับ เป็นตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคอยล์เย็น นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคอยล์ร้อนนะครับเขาก็จะให้มา ก็จะมี สายมาด้วยครับ สายก็จะให้มา อยู่ที่ ถ้าจำไม่ผิดก็จะอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ เขาให้สายมาด้วย 4 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปติดตั้งกันเลยนะครับ วันนี้ อ้วนช่างเถอะก็จะถือโอกาสนะครับ เป็นช่างแอร์สักหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้อ้วนช่างเถอะด้วยนะครับ เดี๋ยว ถ้าอ้วนช่างเถอะ ยืนบนหลังคาไม่ไหวก็ช่วยพยุงหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ วิธีการติดตั้งติดยังไง ครับ
ครับการ ทำวิดีโอก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าอ้วนช่างเถอะทำงานอยู่คนเดียวก็เลย ไม่ได้ถ่าย ขั้นตอนทั้งหมดให้กับ FC ได้ดูนะครับ ก็จะมีเป็นบางอย่างที่คิดว่า อยากจะให้ FC ได้รู้ก็เลย ถ่ายทำมาเป็นบางเรื่องนะครับ อย่างเรื่องนี้นะครับก็คือตัวสายไฟนี้นะครับ อ้วนช่างเถอะก็จะเดินสายไฟเนี่ย3เส้นนะครับ เดินมาจากเมนนะครับ มาอยู่ที่คอยล์ร้อนนะครับ เพราะว่าไอตัวมิตซูบิชิไอตัวเนี้ยนะครับ เป็นตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยเขาจะเดินจากสายเมน นะครับ มาที่ตัวคอยล์ร้อนก่อนนะครับ จากคอยล์ร้อนมันถึงจะมาที่คอยล์เย็นนะครับ ตัวสายไฟที่เราจะเดินมาปกติเขาเดินกัน2สายนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เขาบอกว่าการเดิน2สายเนี่ยมันไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเดิน3สายนะครับ สายที่1ก็คือสาย ลายนะครับ เป็นสายไฟสาย L นะครับ ที่เราเรียกกันก็คือสาย L สายลายนะครับ สายที่2ก็คือสาย neutral สาย neutral ก็คือ เป็นสายดินนี่แหละครับ แต่ว่าภาษาช่างเขาเรียกว่าเป็น สาย neutral นะครับทีนี้อีกสายหนึ่งก็คือสายกีสายกีก็สายดินนะครับเป็นสายที่ไม่มีไฟ สาย neutral กับสาย กีเนี่ยเป็นสายที่ไม่มีไฟนะครับ ทีนี้ไอ้สามสายนี่แหละครับมันจะมีไฟอยู่แค่เส้นเดียวก็คือสาย ลายนะครับทีนี้เวลาเดินปุ๊บเนี่ยตัวที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้มันเป็นการเดินสายไฟด้วยสายเปลือยนะครับพอเดินสายเปลือยปุ๊บเนี่ยผมจำเป็นต้องเดินเข้าไปที่ท่อร้อยท่อนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ร้อยท่อปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ พวกหนูพวกอะไรมากัด สายไฟได้ทำให้มันช็อตได้เพราะนั้นก็ร้อยเข้าไปในท่อจะดีกว่านะครับก็จะเดินเข้าร้อยเข้าไปในท่อเพื่อที่จะให้ สายไฟเนี่ยมันปลอดภัยจากไอ้พวก สัตว์สาราสิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะมากัดมาแคะนะครับก็ตามนั้นเลยนะครับ
ครับนี่ครับหลังจากที่เรา เดินสายท่อแล้วครับ นี่นะครับคือท่อนี่ ท่อ ที่เรา ร้อยเข้ามา มันก็จะเข้ามาอยู่ที่ แล้วก็ลงมาที่เบรกเกอร์ก็คือเมื่อ main ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นสายที่เราร้อยไว้สองเครื่องนะครับวันนี้เราเดินสองเครื่องพร้อมกันเลย นี่คือเครื่องหนึ่งนี่คืออีกเครื่องหนึ่งนะครับเป็นสายไฟที่เราเดินมา เพื่อจะมาเข้า main นี่นะครับ มาเข้าตัวนี้นะครับ พอมาเข้า main ปุ๊บเนี่ยมันจะออกจาก main นี่นะครับก็จะไปที่ คอยล์ร้อนนะครับหลังจากที่ออกจากคอยล์ร้อนแล้วมันถึงจะมาที่ ตัว คอยล์เย็นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับการติดตั้ง
ครับ หลังจากที่เราติดตั้ง ตัวคอมเพรสเซอร์แอร์ตัวนี้ก็จะเป็นตัว คอยล์ร้อนนะครับ มันจะมีสายไฟอยู่ 2-3 เส้นนะครับ เส้นนี้เป็นเส้น L นะครับ L ก็คือ เป็นสายลายนะครับที่มาจาก เบเกอร์นะครับก็จะมาต่อเข้ากับ L เส้นนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาย neutral นะครับ ก็เป็นสายดินสายที่ไม่มีไฟนะครับก็เป็น N นี่นะครับเข้ามานี่นะครับ แล้วอีกเส้นหนึ่งมันก็จะมาเป็น สาย G ครับก็คือสายดินตัวนี้นะครับ สายที่มาจากเบเกอร์จะมี3เส้นนะครับก็จะเป็นสีดำสีน้ำเงินแล้วก็เป็น สีเขียวนี่นะครับ ก็เป็นไฟแล้วก็เป็น นิวทรอนนะครับแล้วก็เป็นนี่นะครับ แล้วก็จะมีอีกสายไฟอีก4เส้นนะครับ4เส้นนี้ จะโยงไปที่คอยเย็นนะครับก็จะมีสีดำ แล้วก็เป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีน้ำตาลนี้นะครับ แล้วก็เป็นสีเขียวนี่นะครับ สีดำนี่ก็จะเป็น สายลายนะครับ สายลายก็คือ S1 นี่นะครับเป็น S1 เป็นสายลาย นะครับตัวนี้ ถ้าตัวนี้ S1 นะครับตัวที่เป็นคอย เย็นก็จะเป็น S1 เหมือนกันเป็นสายไฟนะครับเป็นสายลายนะครับ อันที่สองก็คือเป็นสีน้ำเงินสีน้ำเงินก็คือ เป็นสายนิวทรอนนะครับเป็นสายกาวนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีไฟตัวนี้เป็น S2 นะครับถ้าไปอยู่ที่ ตัว คอยเย็นก็ตัวนี้ก็เป็น S2 เหมือนกันนะครับสีน้ำตาลเส้นนี้ เป็นสัญญาณนะครับที่มาจากตัวคอยเย็นนะครับเป็น S3 เนี่ยนะครับเป็นสีน้ำตาล นี่นะครับเป็น S3 เนี่ยนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็น สีเขียว นะครับก็เส้นนี้นะครับเป็นสีเขียว สีเส้นนี้นะครับมันก็จะไปที่คอยเย็นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่คอยเย็นกันเลยนะครับว่าสีเส้นเนี่ยเวลาต่อก็จะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ
ครับเมื่อมาถึงตรงตัวคอยเย็นนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่ามีสายไฟมาอยู่4เส้นเหมือนกันกับที่อยู่ที่คอยร้อนนะครับ สีดำ S1 นะครับที่คอยร้อนมันเป็น S1 สีดำนะครับ ตัว S1 สีดำนี่เป็นสายลายนะครับเป็นสายไฟนะครับสีดำนะครับ ตัว S2 สีฟ้า นี่ก็เป็นสายนิวทรอนนะครับสายนิวทรอนก็คือสายดินทั่วๆไปนี่แหละครับแต่ว่า ภาษาช่างเขาเรียกว่า สายนิวทรอนนะครับตัวนี้ S2 ตัวคอยร้อนก็เป็น S2 เหมือนกันนะครับตัวนี้ นะครับตัว C3 เป็น S3 ตัวนี้เป็นสายสัญญาณ เป็นสีน้ำตาลนี่นะครับ ตัวที่คอยร้อนก็เป็น S3 เป็นสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับแล้วก็เส้นที่4ก็เป็นสีเขียวก็สายดินสาย G นั่นเองนะครับ สี่เส้นนี้นะครับ ที่คอยร้อนมันต่อมาสี่เส้นก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ยุคนี้ปัจจุบันนี้สายไฟที่เขาต่อส่วนมากจะเป็นตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยจะต้องต่อแบบนี้นะครับซึ่งสมัยก่อนก็จะต่อแค่2เส้นนะครับมาที่ ตัวนี้แล้วก็ไปที่คอยร้อนเลยครับแต่ปัจจุบันนี้ มันจะใช้เป็นสายไฟ ไปที่คอยร้อนก่อนแล้วค่อยย้อนกลับมาที่คอยเย็นนะครับ โอเคนะครับ
ครับหลังจากที่อ้วนช่างเถอะติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ พอดีอ้วนช่างเถอะ ทำงานคนเดียว ไม่มีใคร ช่วยถ่ายให้นะครับก็เลย ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมาถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้นะครับก็คือการติดตั้งของอ้วนช่างเถอะนะครับ คิดเองทำเอง นะครับ หลังจากที่ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่อยมาถ่ายให้ดูนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าการติดตั้งก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับเพราะว่าอันนี้ผมไม่ติดตั้งใหม่เพียงแต่ว่าผมเอา เครื่องเก่าออกแล้วครับแล้วก็เครื่องใหม่มาใส่ นะครับมาขาเขือก็อยู่ที่เดิมนะครับก็ไม่มีอะไรเอาเครื่องใหม่มาวางลงแล้วก็ ยึดน็อตแล้วก็ต่อสายเข้าระบบมันตอนนั้นเองครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ
ครับการติดตั้ง นะครับแอร์ Mitsubishi นะครับ ตัวนี้ก็ เสร็จสิ้นนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับการติดตั้งแอร์ บ้านเราเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้เขาออกแบบมา ให้ดีอยู่แล้วแล้วเขาก็มีคู่มือใช้อยู่แล้ว นะครับถ้าพ่อบ้านว่างๆนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นะครับก็ติดตั้ง ได้ง่ายๆนะครับเพราะทุกอย่างมีคู่มือนะครับแล้วก็ ทั้ง สายไฟเขาก็มีคู่มือให้เรียบร้อยเลยไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ เพียงแต่ว่าตัวสายไฟเนี่ยเขาก็จะเรียกเป็น ไฟเป็นดินนะครับแต่ว่า พอมาเป็นไฟบ้านเขาก็จะเรียกเป็นลายเป็น นิวตันเป็น สายกาวไปแต่ก็ไม่ได้ยุ่งยากหรอกครับเพราะเราเข้าใจอยู่แล้ว นะครับก็อย่างตัว มิชูตัวนี้นะครับตัวคอยเย็นเนี่ยเขาจะมี S1 S2 S3 นะครับแล้วพอไปถึงตัว คอยร้อนเขาก็จะมี S1 S2 S3 นะครับเราก็ต่อตามที่เขานั่นแหละครับ S1 คอยร้อนต่อกับ S1 คอยเย็น S2 คอยร้อนต่อกับ S2 คอยเย็น S3 คอยร้อนต่อกับ S3 คอยเย็นเท่านั้นเองนะครับสายกาวสายดิน ก็สายดินเท่านั้นนะครับมันก็ไม่มีอะไรนะครับก็เพียงแต่ว่าตัว คอยร้อนกับคอยเย็นเนี่ยมันก็จะมีเขาเวลาเขาเรียกกันก็จะเรียกเป็น สาย ลายนี่เป็นไฟ นิวตันก็เป็น กาวเป็นดินนั่นแหละครับแล้วก็สายสัญญาณเท่านั้นเองแล้วก็มีสายดินลงดินสายจีนั่นนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับสำหรับการติดตั้ง แอร์บ้านมิตซูบิชินะครับตัวนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับเป็น ตัวมิตซูบิชิตัวนี้เป็นรุ่น
รุ่นอินเวอร์เตอร์นะครับ การติดตั้งแอร์บ้านก็ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ถ้าหากว่าเราเอามาติดตั้งทำเองนะครับก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเวลาเราไปซื้อเข้ามาพร้อมการติดตั้งเนี่ยก็จะอยู่ที่ 18,000 นะครับแล้วเขาก็มาบวกขาติดตั้งอีก500แล้วก็มาบวกสายไฟก็แล้วแต่ความยาวความสั้นเขาไปอีก ก็เท่ากับว่าถ้าเรามาติดตั้งเองขาเราก็ต้องซื้อสายไฟเราก็ต้องซื้ออยู่แล้วเราต้องมาเสียเงิน ไอ้ค่าติดตั้งอีกเข้าไปตั้ง 4,000-5,000 บาทนะครับสู้แล้วก็เอาค่าติดตั้งเนี่ยนะครับมา เป็นค่าทำงานของเราในวันเสาร์อาทิตย์จะดีกว่าไหมครับ ก็อย่าลืมนะครับสิ่งที่เราทำเองมันจะมีความภูมิใจเล็กๆอยู่ในนั้นนะครับเพราะว่า ของทุกอย่างนะครับที่เราสามารถทำขึ้นมาเองได้นะครับมันก็จะมีความภูมิใจ อยู่นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอยุติไว้เพียงแค่นี้แล้วครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กด Subscribe กดติดตามอ้วนช่างเถอะด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพบกับอ้วนช่างเถอะใหม่นะครับปูนปูน